One News ตรงไปตรงมา
ส่วนกรณีของบริษัทคดีที่ไร่ส้มที่ไปยักยอกเงินโฆษณาของอสมทเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนายสรยุทธสุทัศนจินดานะครับทางมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันได้ยื่นเรื่องให้ทางปปงตรวจสอบเส้นทางการเงินของบริษัทไร่ส้มว่าสัญญานั้นเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและมีการทุจริตโดยเอกชนมีส่วนร่วมอีกหรือไม่ครับ นางสาวภัคอรจันทรคณากรรมการมูลนิธิเครือข่ายต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันพร้อมทนายความยื่นหนังสือต่อพันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของบริษัทไร่ส้มย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหกถึงปัจจุบัน
ต้อนรับเข้าสู่ถึงลูกถึงคนครับ วันนี้เป็นประเด็นร้อนอีกแล้วเป็นประเด็นที่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีเรื่องเล่าสาธิตนะครับไปดู
ว่าสัญญาเป็นไปเพื่อรักษาผลประโยชน์ของราชการและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ในเรื่องขอให้ตรวจสอบและก็สร้างบรรทัดฐานทางจริยธรรมนะคะ และขอให้ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของบริษัทไร่ส้มจำกัด ของคุณสรยุทธสุทัศนจินดาและพวก ย้อนหลังตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ว่าทรัพย์สินที่ได้มาในช่วงเวลาดังกล่าว ได้มาโดยชอบหรือไม่อย่างไรค่ะ
ด้านเลขาธิการปปงยืนยันว่าจะเดินหน้าตรวจสอบเรื่องนี้ร่วมกับเอกชนและได้แยกข้อร้องเรียนบริษัทไร่ส้มออกมาเป็นสองเรื่องคือ
นี้นะครับเรื่องเล่าเช้านี้กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะ
สัญญาเป็นไปตามระเบียบกฎหมายและมีการทุจริตโดยเอกชนมีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
นางพิชภาเอี่ยมสะอาดอดีตพนักงานจัดทำ
แต่หากเรื่องใดไม่อยู่ในอำนาจของปปช.ก็จะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ ปมทุจริตของบริษัทไร่ส้มถูกขุดคุ้ยและขยายปมต่อเนื่องทันทีหลังศาลชั้นต้นตัดสินจำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือนในคดีฉ้อโกงเงินบริษัทอสมทจำกัด หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท แม้ว่าสรยุทธ์และจำเลยคดีนี้รวม สี่ คนจะใช้หลักทรัพย์ สอง ล้านบาทประกันตัวเพื่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์แล้วก็ตาม
One News ตรงไปตรงมา